สวัสดีครับ รีวิวสั้นมาตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ และครั้งนี้เราก็มาสานต่อตำนานเดิมนะครับ นั่นก็คือ นี่จ้ะ S.I.C Kamen Rider V3 หรือว่า V3 แล้วก็ Riderman นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น volume เท่าไหร่วะ อยู่ไหน volume 18 นะครับผม นี่ ออกมาเป็นเซตคู่เลยนะฮะ หลังจากที่ตอนแรกที่มันออกเป็นตัวแข็งใช่ป่ะไรเดอร์1ไรเดอร์2แล้วก็ V3 เป็นตัวแข็งใช่ไหมฮะ แล้วก็ไรเดอร์1เขาก็มาใส่จุดขยับไปคู่กับไซโคน แล้วก็เอาไรเดอร์2มาใส่จุดขยับคู่กับช็อกเกอร์ไรเดอร์นะฮะ ทีนี้ก็จะเหลือไรเดอร์ V3 นะครับ V3 ก็เลยมาใส่จุดขยับแล้วก็ออกมาคู่กับไรเดอร์แมนเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเล่าตำนานนี้ให้ฟังนิดนึง คือมันเป็นยุคที่ เรารู้แล้วว่า S.I.C เป็นไง แล้วเราก็คิดว่าเราชอบลายนี้นะ เราจะตามเก็บลายนี้นะฮะ ตอนนั้นน่ะ ผมก็จะไปซื้อนี่ร้านประจำของผมก็จะคือ A1 ที่อยู่ที่ห้างมาบุญครองนะครับ ซึ่งเนี่ยอันนี้ก็ไปสอยมาจาก A1 เพราะตอนนั้นน่ะอย่างที่เคยเล่าไปว่าเราทำงานแถวตรง RCA ตึกกิตังงูนะฮะ พอเลิกงานเราก็จะนั่งรถตู้มาลงสาวรีเราก็นั่งรถไฟฟ้าไปมาบุญครองเพราะว่ามันใกล้ที่สุดนะครับ อันเนี้ยกว่าจะได้มานะ ไปถามเขาแล้วก็ของยังไม่มาเหมือนกับของมันเข้า late หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะก็ยังไม่ได้จนแบบวันที่ของออกเนี่ยเราก็ไปอีกนะเลิกงานเราก็ไปเช็คดูว่าของมาหรือยังครับ ปรากฏว่าของมาแล้วแต่ว่าเฮียเจ้าของเนี่ย บอกให้รอก่อนไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะของเขาบอกว่าของอ่ะเพิ่งมาเลยอ่ะเราก็ไปเดินเล่นนั่นโน่นนี่ไปหาอะไรกินนะฮะประมาณนึงเลยแหละก็กินข้าวมื้อนึงนะแล้วก็กลับมานะครับปรากฏว่ากลับมาเนี่ยเฮียก็ยังเดินไปเดินมาอยู่เฮียบอกว่าเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะกำลังตกลงราคาเราถึงได้รู้ว่า ก็คือของมันมาลงเนี่ย ปุ้งนะฮะแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ร้านค้าทั้งหลายเนี่ยก็จะไปรับของแล้วก็เหมือนกับแบบ ประมาณว่าตกลงหาราคากลางกันว่าอันเนี้ยเราจะขายกันสักที่เท่าไหร่ดีก็คือมันจะไม่โดดกันมากในโซนนั้นนะฮะ ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะผมก็เลยก็ต้องไปเดินเล่นผมเดินเล่นอยู่ประมาณ 2-3 รอบอะกว่าที่จะได้ของมานะฮะแล้วก็ตกลงสนนราคามาได้ที่ถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกจะ 1,800 บาทนะฮะสำหรับเซตนี้นะ ก็นะครับกว่าจะได้มาก็ กินจนอิ่มอะอิ่มคือกินจนแบบตอนแรกไปกินราเมงเสร็จแล้วเราก็ไปเดินหาขนมกินกาแฟ ก็หมดไปหลายร้อยเหมือนกันนะฮะกว่าจะได้อันนี้มานะกินไปเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูด้านในกันเลย นี่นะครับก็จะมีอยู่2ถาดนะอันนี้ก็เป็นถาดแรกที่มีตัวนะฮะมีตัวแล้วก็มีอ c เซสซอรี่มาให้ไรเดอร์แมนก็แน่นอนก็ต้องมีมือมาให้เปลี่ยนเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วมันก็จะมีนี่ถาดที่2คือ S.I.C ยุคก่อนมันจะเป็นถาดแบบ ถาดที่ไม่ล็อกนะฮะไม่ล็อกชิ้นของนะเขาจะเอาลวดพันเอานะฮะคือใครที่เล่น S.I.C ยุคแรกก็อาจจะรำคาญกันนิดนึงตรงที่ต้องแกะลวดแล้วเวลาเก็บบางทีก็ต้องเอาลวดมาพันไว้บ้างไม่งั้นมันจะหล่นมันจะหลุดนะฮะอันนี้ก็ผมไม่ได้พันลวดนะขี้เกียจมันก็จะหล่นๆมีผ้าคลุมนะฮะแล้วก็มีมือของ Riderman ไม่ใช่ของ V3 สิใช่ อ๋อมันมี2ฝั่งนะไรเดอร์แมนฝั่งหนึ่งแล้วก็ V3 ฝั่งหนึ่งนะฮะโอ้โหหล่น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  ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกตรงๆว่าตอนเราถ้าจะไม่ผิดผมซื้อ ไรเดอร์1กับไซโคนมาก่อนแล้วก็ไรเดอร์2ช็อกเกอร์เนี่ยไม่ได้ซื้อนะฮะแล้วก็ไปเก็บไอเนี่ย ไรเดอร์แบ็ก เก็บชาโดมูนนะฮะแล้วก็ run มาเรื่อยๆจากตรงนั้นนะข้าม volume 15ไปนะฮะก็ มาเป็นอันเนี้ยแล้วก็ด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบตัวเดียวใช่ป่ะตัวเดียวมันอยู่ที่ราคาประมาณ 1,500 1,600อะไรเงี้ยทีนี้พอมา 1,800 ได้2ตัวตอนนั้นแบบ รู้สึกมันคุ้มค่าชีวิตมากเลยนะฮะ2ตัว 1,800 คุ้มสัสๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันเลย ดูด้านในบ้าอะไรเดี๋ยวแกะตัวให้ดู นี่คือ V3 นะขอแก้ข้อมูลนิดนึงพอดีเมื่อกี้แกะถาดแล้วไอ้ลวดเนี่ยมันพันสำหรับ accessory นะฮะแต่ว่าตัวเนี่ยมันจะมีเดือยล็อกนิดนึงก็คือตัวเนี่ยไม่ต้องพันล็อกก็ได้นะฮะ นี่พวก S.I.C เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะเป็นชิ้นยางนะฮะแล้วก็เสน่ห์ของเขาก็ในยุคนั้นก็คือ S.I.C มันมีคำว่า C มันคือโชโกคินเพราะนั้นมันก็ต้องแบบมี die-cast ในบางจุดแล้วก็ S.I.C ก็มักจะมี part ใสใส่เพิ่มมาให้นะฮะซึ่ง นี่ก็จะมี die-cast โอ้ ก็จะเป็น V3 Hopper เนี่ย die-cast จ๋าๆเลยนะครับผม หล่นหล่นหล่นแล้วมันก็จะมีแฝงอยู่ในอันอื่นๆนะฮะก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาวุธของ Riderman นี่แหละที่มันจะเป็น die-cast มาให้นะฮะ แล้วก็แน่นอนก็ต้องมีนี่ part ใส part ใสปีกข้างหลังเห็นนะปีกแมงปอด้านหลังก็จะใสๆนะฮะนี่ตรงเข็มขัดนี่ก็เป็น die-cast นะแล้วก็ตรงใบพัดนี่ก็จะใสเหมือนกันนะครับตอนเนี้ยด้วยความที่คือมันซื้อมานานนะ แล้วเป็นยางนะเหนียวหนับ <laughs> จับไปนี่รู้สึกได้ถึงความเหนียวเลยนะแบบเหนียวชิบหายเลยตอนนี้ และอีกอย่างนึงก็คือปกติเขาจะแยกถอดมาให้ป่ะแต่ด้วยความที่ผมอ่ะ กลัวมันหายเราอ่ะเป็นคนสะเพร่านะฮะแต่ไหนแต่ไรมาแล้วตอนนั้นแบบใส่บางทีมันหล่นอ่ะมันเล็กแล้วเราอยู่หอแล้วไม่อยู่บ้านเราย้ายไปนั่นโน่นนี่ การที่แกะออกมาแล้วเกิดมันพลาดหล่นนี่คือแบบว่าหายนะชีวิตเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ไม่ถอดมันนะฮะก็ใส่ไว้อย่างเงี้ยแล้วเวลาเราใส่ถาดผมก็กดให้มันติดแล้วก็กดลงไปทีนี้มันก็อยู่นานนะพอมันอยู่นานเนี่ยเขามันไม่กระดกเลยนะมันก็รี่ไปตามหัวเลยเนี่ยติดหนังหัวไปเลย เวลาจะเล่นก็ต้องแบบง้างๆมันออกมานิดนึงนะฮะให้มันแบบ เป็นแง่งขึ้นมานิดนึงมันจะได้โชว์ได้ เดี๋ยวติดผ้าคลุมก่อน นี่ผ้าคลุมของ V3 เนี่ยจริงๆอันนี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น part ใสเหมือนกันแล้วก็ทำสีมานะฮะตอนนี้ก็เหนียวน่าดูชมเหมือนเดิม ข้างหลังมันจะเป็นบอลจอยนะก็จุ๊บเข้าไปเลย ได้เลยปุ๊บนี่ได้แล้ว เท่ เฟี้ยวมากเฟี้ยวมากนะฮะเพราะว่าตอนนั้นนี่คือไรเดอร์ส่วนใหญ่เป็นผ้าพันคอใช่ป่ะแต่ว่าของ V3 เนี่ยมันไม่เชิงเป็นผ้าพันคอนะมันผ้ามันแบบแล้วผ้ามันเป็น2ผืนนะเป็น2ผืนสยายข้างหลังนี่โหโคตรเหมือนปีกเลยโคตรเท่ สำหรับ V3 ก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากอย่างที่บอกนะฮะก็คือมันก็จะมาเป็นตัวๆเงี้ยนะแล้วก็มีมือให้เปลี่ยนอีกนิดนึงให้มา3ข้างนะครับ3ข้างนะ เพราะว่าไอ้ของอื่นๆใดๆเนี่ยเราสามารถไปเอาของชุดที่เป็นชุดยืนฐานนั้นนะมาเล่นได้นะฮะ มาดูจุดขยับกันว่าพอใส่จุดขยับไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็หัวทั่วไปนี่แน่นอนหัวมันต้องหมุนได้นะหมุนได้รอบนะแล้วก็จะมีข้อต่อคอมาอีกนิดหนึ่งปัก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 นะปุ๊บปัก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 อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือเปิดหน้ามา มันก็จะมีหน้าคนอยู่ด้านในนะจะเห็นหน้าคาสมิชิโร่อยู่ด้านในนะครับ แขนก็ แน่นอนว่า S.I.C ยุคแรกจุดขยับมันจะไม่ได้เป็นแบบจุดบานพับอ่ะมันเป็นแบบบอลจอยจุ๊บนะฮะก็คือเสียบปุ๊กเสียบปุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นคือมันก็จะกางไม่ได้มากหมุนนะหมุนได้อยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นบอลจอยนะแต่ว่ากางเนี่ยอ่ะมันก็เนี่ยเต็มที่แล้วมันก็กางได้แค่นี้นะครับ งอก็ได้อีกนิดหน่อย นะ นี่ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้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  V3 Popper หล่น
มาดูเอว นี่งอก้มเงยก้มเงยได้นะฮะผ้าพันคอข้างหลังก็แน่นอนเป็นบอลจอยนะจุบมาแล้วก็เนี่ย ขยับได้นะครับผม บิดได้บิดได้นะฮะเอวมันจะบิดได้ที่ช่วงล่างนี่นะไม่ใช่ช่วงบนเพราะช่วงบนมันใส่จุดขยับบนไปนะครับ ขาดูขาแล้วกางได้ประมาณนี้ ยกได้ อ่ะงอขารู้สึกว่าสองข้างเนี่ย มันจะเป็นจุ๊บบอลจอยทั้งคู่เลยนะบอลจอยแบบแทงขึ้นบนกับแทงลงล่างนะฮะนี่ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ เหยียดนี่งอนี่นะฮะ มีข้อเท้าใส่จุดขยับมาได้ด้วย นี่ปื๊ด ปื๊ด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 ประมาณนี้แล้วก็บิดได้ประมาณหนึ่งนะฮะ แค่นี้เองจุดขยับก็จะมีอยู่แค่นี้เองนะฮะเน้นเอามายืนเท่ๆหล่อๆเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวให้เราดูดีไซน์เล่นๆอ่ะ แล้วก็V3 เนี่ยเท่าที่สังเกตนะฮะจะเป็น ตัวยืนฐานที่เป็นตัวเนี้ยเขาจะไม่ใช้สีเขียว สดๆเหมือนกับตัว original character นะฮะมันจะออกเป็นสีน้ำเงินซะมากกว่าซึ่งมันจะเป็นน้ำเงินแบบอมเขียวเล็กๆกันนะฮะให้มันแบบเหมือนคล้ายๆชุดยีนอะไรอย่างนั้นนะเขาไม่ใช้สีเขียวจ๋าอย่างนั้นนะฮะ ก็แปลกดีอาจจะเพราะว่าอยากให้แบบมันมีความสมจริงอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะก็เลยทำให้มันดูเหมือนชุดยีนมากกว่านะครับ อ่ะมาดูที่ไรเดอร์แมนกันต่อ นี่คือไรเดอร์แมนนี่พระเอกมาเลยอันนี้คือน่าจะเรียกว่าเป็นตัวเด่นของชุดนี้แหละเหมือนกับว่า V3 เนี่ยก็ทำมาเพื่อ ใส่จุดขยับมาแค่นั้นเองนะฮะให้มันแบบขยับได้เหมือนตัวอีกไอ้รุ่นพี่2คนนะฮะแต่ว่าจุดขายเนี่ยอยู่ที่ไรเดอร์แมนมากกว่าเพราะว่าไรเดอร์แมนเนี่ยก็จะมีลูกเล่นในการเปลี่ยน attachment ที่แขนให้กลายเป็นอาวุธต่างๆนานาได้นะครับเดี๋ยวผมขอใส่ผ้าคลุมก่อนตอนนี้ไม่มีผ้าคลุม นี่นะใส่2อันเข้าไปเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับเขา ผมกดเข้าไปมันก็เลยรี่ติดเข้าไปอย่างนั้นแต่ว่าไรเดอร์แมนเนี่ยในความฉีกของเขาอะนะฮะก็คือตรงพุงเนี่ยปกติมันก็ต้องมีแถบสีเหมือนกับตรงหน้าใช่ไหมแต่นี่คือพุงเขาก็ทำเป็นสีส้มอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยเพิ่มไอตัวเข็มขัดเส้นนี้เข้าไปนะฮะไอเข็มขัดเส้นนี้ก็จะมีแบบมีปุ่มมีเดือยมีอะไรให้ยึดนะให้เราสามารถเอาอุปกรณ์เอาอะไรพวกนี้ไปยึดติดได้นะฮะ แต่นี้ผมจะปล่อยไว้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะเปลี่ยนมือให้ดูนะครับแล้วก็ดีไซน์ของ Riderman เนี่ยด้วยความที่ตามคอนเซ็ปต์ original เนี่ย Riderman ไม่ใช่มนุษย์ดัดแปลงทั้งตัวนะฮะมันจะดัดแปลงแค่แขนขวานะเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็จะทำให้มันค่อนข้างเหมือนกับแบบไม่สมประกอบเพราะว่า Riderman เนี่ยยังมีปากเป็นมนุษย์อยู่นะฮะก็คือจะไม่ได้แบบเป็น perfect มนุษย์ดัดแปลงอะไรอย่างนั้นนะมันก็เพราะฉะนั้น การทำจุดขยับหรือว่าการดีไซน์อะไรออกมาเนี่ยมันก็จะแตกต่างหน่อยนะฮะดูขาเขออะไรอย่างนี้นะมันก็จะแบบมีเหมือนแบบเป็นน็อตเป็นอะไรพวกนี้ปุปะปุปะปุปะมานะฮะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่จุดขยับแขนสองข้างก็ไม่เหมือนกันนะ ข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนทั่วไปนะฮะเป็นไอ้บอลจอยแทงเงาส่วนข้างขวาเนี่ยข้างขวาเนี่ยคือเป็นแบบบานพับนะเป็นข้อพับเลยนะ แล้วก็มีแบบ twist แขนได้ด้วยนะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราสังเกตดู ตัวอื่นเนี่ยจะ twist อย่างนี้ไม่ได้นะฮะต้นแขนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยข้างซ้ายเขาก็ทำเป็นแขนตกเหมือน S.I.C ปกติทั่วไปคือ twist ไม่ได้เหมือนกันนะก็ขยับเฉยๆแต่แขนข้างเนี้ยเนี่ย เพิ่มจุดขยับเพิ่มลูกเล่นเข้ามาเพื่อที่เวลาที่เราเปลี่ยนแขนแล้วเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างอิสระในการจัดท่าหรือขยับนะฮะจุดขยับก็เหมือนกับ V3 เลยแต่นี่ค่อนข้างที่จะหลวมแล้วเนี่ย เอวมันหลวมมากแล้วตกตักตกตักตกตักเลยนะโอ้โหแอนได้อย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยหลวมจัด ขาเขือก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับตัว V3 เลยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เขาให้มาซึ่งค่อนข้างหลากหลายมากให้มาเยอะมากนะฮะ เนี่ย หลักๆก็ต้องมี rope arm หรือว่ามือตะขอใช่ไหมฮะมีมือตะขออันนี้มีมือคีมนะเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนหัวเป็นฉมวกได้เป็นลูกตุ้มโซ่ได้นะฮะแล้วก็อันนี้มีแบบเป็น ปืนแบบ shotgun นะฮะแล้วก็จะอันนี้ก็จะออกเป็นปืนคล้ายๆกับ Gatling ใช่ป่ะ ใช่ใช่มี3กระบอกเป็น Gatling นะฮะแล้วก็มีนี่สว่านเป็น drill arm นะครับแล้วก็จะมีอันเนี้ยเหมือน อะไรอะไอตัวตอกสลักอะปัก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 อะนะฮะ นี่อันนี้มีปืนมาให้ด้วยนะปืนนี่น่าจะของ V3 นะอ๋อของ Riderman ก็ได้มีซองปืน มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเนี่ยไอมือเหมือนหนวดปลาหมึกนะฮะ เอาไว้ เกาะข้างฝา <laughs> อันนี้ที่บอกว่าเกาะข้างฝาเพราะว่าเหมือนกับแบบมันมีตุ่มที่มันเป็นเหมือนหนวดปลาหมึกจริงๆนะไอตุ่มปลาหมึกที่เอาไว้ยึดนะฮะ คือมันก็จะมีทั้งที่แบบอยู่ใน ซีรีส์นะฮะแล้วก็ แปลกๆอย่างไอ้ปลาหมึกนี่น่าจะคิดขึ้นมาใหม่นะ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนมือนะครับผมก็นี่เลย นี่ ถอดนี่ออก ปึกนี่ถอดมามันก็จะมีแท่งๆอย่างนี้เห็นนะ แล้วเราก็เปลี่ยนเลือกใช้เอา rope arm ก่อนมันจะได้ชินตานี่ rope arm ก็จะแบบไม่ใช่เป็นตุ้มกลมๆ2อันนะฮะแต่ว่าจะเป็นตุ้มอันหนึ่งแล้วก็เป็นเนี่ยไอเหมือนไดนาโมหรือว่าไดชาร์จเนี่ยอันหนึ่ง ก็เสียบเข้าไปเลย กับแขนที่คุ้นเคย นี่แขนกัปตันฮุกที่คุ้นเคย แล้วก็อันนี้นะฮะก็สามารถถอดออกมาเปลี่ยนได้เนี่ยนะจากตะขอเนี่ยนะฮะเราก็เปลี่ยนเนี่ยจะให้เป็นฉมวกหรือว่าเป็นโซ่ลูกตุ้มอะไรก็ไปถอดใส่เอาได้นะครับผมซึ่งโอ้โหผมไม่ได้แกะอะไรเลย <laughs> ไม่ได้แกะอะไรเลยนอกจากใช้มือตะขอ ทีนี้นอกจากนั้นก็เนี่ยเปลี่ยนไปอยากจะใช้มืออะไรก็เปลี่ยนไปมันก็ เอาไปเสียบนะฮะเพิ่มความสนุกสนานด้วยตัวคุณเองเข้าไปเนี่ย นี่เป็นเหล็กนะเนี่ยไอตัวครีมเนี่ยเป็นเหล็กโอ้ย เสียบอ่ะ มา เอ๊ นี่เป็นเหล็กเป็นเหล็ก เอามาเสียบนี่ ซึ่งเป็นเหล็กแล้วก็ไม่ได้มีความแน่นหนาด้วยนะ ค่อนข้างที่จะหลวมเชียว หลวมดีจังเลยแหละตอนนี้ <laughs> ไม่มีความแน่นอะไรเลยน่าจะจัดท่ายากอยู่เหมือนกันนะฮะ มันทำไมมันตอนแรกมันหลวมเปล่าวะจำไม่ได้ด้วยซื้อมานานแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยด้วย โอ้ เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าอันนี้ไม่ work ไม่ work ไม่ work เปลี่ยนดีกว่า แกะยากนิดนึง นี่ก็ die-cast นะคือไอ้แขนที่เปลี่ยนเนี่ยเป็น die-cast ค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากเลยอะ แต่ drill arm ก็อาจจะดูประหลาดประหลาดนิดนึงนะฮะเหมือน หัวสว่านแบบมันดูแบบตู้ตู้อ่ะ <laughs> มันดูบูตู้บูตู้หน่อยนะฮะนี่อันนี้ก็คือจุดขายของเอาฮอไรเดอร์แมนคนนี้นะครับผมเดี๋ยวลองแกะอันนี้มาที่ซองปืน นะนี่นะซองปืนมันจะมีเดือยอยู่ด้านหลังนะครับจะมีเดือยอยู่ตรงจุ๊บๆตรงนี้เห็นนะ ซึ่งไอ้ที่สายเนี่ยข้างหลังมันก็จะมีรูเหมือนกันนะแล้วก็เอาเดือยเสียบที่รูเนี่ยปึ๊บหลังจากนั้นก็สามารถเอาปืนเนี่ยแงะออกมา ปืนนี่ก็ die-cast นะทั้งดุ้นเลยนะดูดิเมื่อก่อน die-cast เยอะปะล่ะ ให้ die-cast โคตรเยอะเลยนะ นี่แล้วก็สามารถเอาปืนไปเสียบในซองนี้ได้นะฮะไรเดอร์แมนเราก็จะพกปืนได้ พกปืนมาด้วยเหรอชะพกปืนมาด้วยเหรอเนี่ยไว้ตายแล้ว นี่อ๋อเท่เท่เท่ โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะ นี่เป็นไงอาวุธครบครันนะสำหรับ ไรเดอร์แมนตัวนี้นะครับผม นี่แล้วก็มายืนคู่กับ V3 ปะซู เป็น Double Rider คู่ที่2นะฮะถึงแม้ว่า Riderman จะออกมาแค่9ตอนก็ตามนะครับผม ทีนี้มาให้คะแนนกันดีกว่านะครับผมสำหรับ2ตัวนี้นะฮะ V3 และ Riderman นะครับ S.I.C Volume 18 คู่นี้นะผมให้ไปเลยที่3อูฮูครับให้3อูฮูไอความที่แบบบางชิ้นที่มันง่อยกระลอกไปแล้วก็มองข้ามไปนะเพราะว่ามันก็เราก็ไม่ค่อยได้ใช้มันอะไรเท่าไหร่แล้วก็เหล็กบอกเลยว่าเหล็กเยอะมากมือที่แบบให้มาเนี่ยมันเป็นเหล็กหลายอันมากเดี๋ยวเคาะให้ฟังเลย เป็นไงเสียงนี่แบบว่านะ โลหะเลยอ่ะ แล้วก็ให้มือมาค่อนข้างเยอะมากเชื่อว่าถ้าหากว่าในตอนที่มัน ครบรอบ เท่าไหร่ที่เขารีออกมาใหม่เป็นไรเดอร์1ไรเดอร์2นะฮะถ้าเขาทำมาถึงไรเดอร์แมนนะผมก็เชื่อว่าคงไม่ได้ให้มือมาเยอะขนาดนี้แน่นอนนะครับผมน่าจะน้อยกว่านี้นะเพราะนั้นก็จัดไปครับที่3อูฮูนะฮะและคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนละจ๊ะปุ้ย